มาทำสลัดโรลง่ายๆ ไว้ทานกันค่ะทุกคน เมนูนี้บอกเลยว่าง่ายจริง มาเริ่มทำกันเลย เราใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกไก่เลาะหนังและกระดูกออก ใช้ซอสเทริยากิสูตรสำเร็จของยามาโมริหมักเลยนะคะ ง่ายมาก ยำๆให้เข้าเนื้อนำเข้าหม้อทอดใช้ไฟ 200 องศา 15 นาที ก็จะได้ไก่ย่างเทริยากิแบบนี้เลยค่ะ ไก่แบบนุ่ม ซอสก็เข้าเนื้อสุดๆ แผ่นแป้งที่ห่อเราใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนามยี่ห้อซัลลี่ตัวนี้เลยนะคะ เราใช้ทั้งหมด 2 แผ่นชุบน้ำเล็กน้อย วางซ้อนกันครึ่งหนึ่งแล้วตามด้วยผักสลัดตามชอบ และไก่ย่างเทริยากิ ท็อปปิ้งกรุบกรอบด้วยน้ำพริกอกไก่คลีน น้ำพริกสูตรคลีนที่ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้ไม่มันเลยนะคะ ไม่ใส่ผงชูรสและสารกันเสีย ไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ เสร็จแล้วก็ทำการพับแผ่นแป้งเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งมื้อเพื่อสุขภาพทำตามได้ง่ายๆ ใครที่ชอบทานสลัดทานผักต้องจัดเมนูนี้เลย จะทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือใครจะจิ้มกับน้ำสลัดอีกรอบนึงก็ฉ่ำไม่ไหว ให้ฟีลแบบแผ่นแป้งเหนียวนุ่ม ผักกรอบๆ แล้วก็ไก่นุ่มๆ อร่อยฟินมาก ปกติเราชอบกินผักอยู่แล้วนะคะ เจอเมนูนี้ไปทำกินบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าอร่อย พิกัดของที่ใช้ในคลิปเขาแปะไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วนะ